ตลาดวายแล้วครับ
ครับขอเชิญนั่งนะครับ
ระวังไม่ให้เบรก ต้องลองลองแบบสองแบบให้เบรกเองอ่ะ ที่ระวังยากมาก
ครับขอเชิญนั่งเลยนะครับ
เมื่อวานถ้าเบรกมันไม่มีทางได้สักเที่ยงเลย
เราจะได้เริ่ม ไม่งั้นเดี๋ยวจะไป
ตั้งแต่เริ่มแปดโมงเช้า
รบกวนเวลารับประทานอาหารของ
เมื่อวานเบรกไม่ได้เลย
ท่านแล้วก็ เวลาที่จะต้อง เอ่อ นำเสนอโครงการต่างๆนะฮะ เรามีทั้งภาคเช้าตอนนี้สายๆแล้วก็ภาคบ่ายนะครับ แล้วตอนบ่าย เรายังจะต้องมีการเลือก ประธานรุ่นนะฮะประธานรุ่น ส่วนหัวหน้ากลุ่มต่างๆนั้นก็ ขอความกรุณาเตรียมตัวด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ทราบว่ามีการ เรียงลำดับแล้วนะครับลำดับที่หนึ่งที่จะต้อง เข้ามาเสนอโครงการนั้นจะเป็นของกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามพร้อมหรือยังครับ มีมีกี่ท่านครับ ครับนะครับ อ่ากลุ่มที่สามนะฮะ อ่ากลุ่มที่สาม เป็นลำดับแรก แล้วก็กลุ่มที่แปดนั้นเตรียมตัวด้วยนะฮะ เพราะเป็นลำดับที่สองที่จะต้องขึ้นมา ลำดับที่สามคือกลุ่มที่หก นะฮะก็ไม่ทราบว่าน่าจะมีเวลาพอสักสี่กลุ่มก่อนนะครับ กลุ่มที่สามกลุ่มที่แปดกลุ่มที่หกนะครับ แล้วกลุ่มที่เจ็ดนะฮะ สามแปดหกเจ็ดเตรียมตัวนะครับ อ่ากลุ่มสาม กลุ่ม แปดกลุ่มหกกลุ่มเจ็ด ผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะได้รับเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการ เขียนโครงการอะไรต่างๆนะครับก็ บางทีนั้นนะครับเรามีเวลาน้อย ในการเขียนโครงการนั้น นะครับมันอาจจะ รวบรัดและก็ใช้เวลา มีเวลาไม่มากพอที่จะเขียนโครงการได้ส่วนโครงการนั้นนะครับจำเป็นมากที่สุดก็คือว่า ท่านต้องระบุด้วยว่าใครเป็นผู้เขียนนะฮะใครเป็นผู้เขียนกลุ่มนะฮะมีชื่อกลุ่มใช่ไหมครับ ตัวอย่างดร.ให้ตัวอย่างไปแล้วใช่ไหม กลุ่มนะครับที่เป็น ในนี้เขียนว่าประธานกลุ่มนั้นก็คงจะต้องเป็น หัวหน้ากลุ่มก็ได้นะครับ และสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือชื่อของโครงการ ชื่อนะครับการเขียนโครงการนั้นต้องมีชื่อนะครับโครงการอะไรนะครับ หมายถึงชื่อของโครงการนะครับ แล้วก็หลักการและเหตุผลก็คือทำไมถึงต้องทำโครงการนี้ขึ้น นะ ต่อไปก็วัตถุประสงค์ก็ทำเพื่ออะไร นะ แล้วก็เป้าหมายวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนี่ก็ ทำในปริมาณ เท่าไหร่นะครับวิธีดำเนินการนะครับก็จะทำอย่างไรในโครงการนี้นะครับระยะเวลาดำเนินการงบประมาณทรัพยากรสิ่งอะไรเนี่ยผมก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจดีอยู่แล้วนะไม่ต้องอารัมภบทกันมากนะ อย่างที่กล่าวในเมื่อวานนี้นะครับว่าสิ่งที่ ความสำเร็จของการอบรมนั้นไม่ใช่อยู่ที่มีวิทยากรมา มาให้ความรู้กับท่านอย่างเดียวเราก็อยากจะต้องการความคิดเห็นของท่านด้วยเหมือนกันเพราะพวกเราก็ได้ผ่านชีวิตกันมาเยอะผ่านประสบการณ์ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาต่อสู้กันมาอะไรต่างๆนานานะครับก็ เป็นการดีที่เรามาแชร์หรือมาแบ่งปันความรู้ของเราให้กับเพื่อนที่มาร่วมในการอบรมในคราวนี้นะครับ จะเป็นกลุ่มใดก็ตามนะครับจะมีความคิดเห็นอย่างไรดีไม่ดีอย่างไรนั้นมันก็อยู่ที่รุ่นเราทั้งนั้นนะครับมันไม่ใช่จะมา จะมาเอาแพ้เอาชนะกันแต่เราต้องการความความรู้ความคิดเห็นจาก ผู้ที่เข้าอบรมทุกท่านนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญนะ กลุ่มที่สามครับ กลุ่มที่สามครับขอเชิญนะครับ
เอาข้างบนใช่ไหม นั่นไหม
ให้ไม่เกินสิบ ถ้าถ้าเห็นใกล้ๆสิบมันจะ
เอาบนโต๊ะเลยครับบนโต๊ะเลยขึ้นนั่งบนโต๊ะเลยครับบนโต๊ะเลยครับ
หน้าเวทีเลยภาพสวยกว่า
อืม เอาเอาไม้สายก็ได้มั้ง